ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ นี่ครับ หัวเชื้อที่ผมเพาะไว้ ในวันที่ 2 ครับ วันที่ 2 ที่หมักไว้ครับ หมักหัวเชื่อเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งนะครับ นี่ นี่ครับ กำลังออกเป็นเชื้อราครับนี่ เชื้อรา เชื้อราเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งครับ นี่ครับ นี่วันที่ 2 จะเป็นจั่งซี้ครับ ว่าสิเพาะไว้จักมื้อ อีกมื้อหรือสองมื้อเนี่ยนะครับ ก็สิไปลงกับต้นไม้ครับ นี่ ลงกับต้นไม้ เหง้าไม้ ฮากไม้ครับ ว่าสิได้ผลบ่ เบิ่งกัน หัวเชื่อเห็ดตับเต่าครับ คอยดูวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่วันที่ 3 ครับนี่ จากที่ผมหมักหัวเชื้อไว้ครับผม หัวเชื้อเห็ดตับเต่าครับนี่พี่น้อง นี่ ออกเป็นเชื้อแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้โห ออกเป็นเชื้อแล้วครับ เชื้อราแล้วครับนี่ วันที่ 3 ครับนี่พี่น้อง โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ มันก็ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวจะอีกมื้อหนึ่งครับ หมักไว้อีกมื้อหนึ่งครับ เราจะไปราดกับต้นไม้ครับ กับเหง้าไม้ ฮากไม้ครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการราดกันครับ มื้ออื่นเด้อครับผม อีกมื้อหนึ่งครับผม